เห็นลูกติดคุกคนเป็นแม่อย่างสีนวลบูมสุภาพรก็ใจสลายแล้วค่ะ ฉากนี้พี่บุญเหลือจ็อบธัชพล น้องสอยดาวพีพีปุญญ์ปรีดี พร้อมระพีนายหล่อ ริววชิรวิชญ์และแฮลปีเตอร์แพนทัศพล ต้องมาเข้าคุกเพราะสาเหตุบางอย่าง ครั้งแรกของทุกคนเลยทำตามสูตร พร้อมใจกันเดินถอยหลังเข้าฉากคุก ดราม่าตัดบูแล้วยังมีความหวานของระพีกับสอยดาวมาให้ฟินกันด้วย ทั้ง4คนจะรอดออกไปได้ไหมต้องมาลุ้นกันค่ะ
ลูกเราก็เป็นลูกสาวด้วยต้องมาฝากอยู่กับหนุ่มๆอีกเราก็เป็นห่วงว่าหนุ่มๆจะทำอะไรลูกเราหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวเพราะผมดูแลดีแน่นอน
ยังไม่เคยเล่นซีนในคุกเลย นี่ก็จะเป็นครั้งแรก พี่ๆทีมงานเขาก็แอบกระซิบมาว่าเดี๋ยวตอนเข้าคุกอะต้องเดินถอยหลังเข้า มันเป็นเคล็ดถ้าสมมติเราเดินเข้าเดี๋ยวมันถือว่ามันเป็นลางไม่ดี
ครั้งแรกครับกำลังจะติดคุกครั้งแรก
อย่างนี้ก็ต้องซ้อมเดินถอยหลังแบบพี่จ๊อบดิ
ใช่ผมซ้อมแล้ว
ซึ่งทีมงานก็จะล็อกกุญแจจนเลิกกองแล้วก็ไม่ปล่อย
หนักใจเรื่องลูกแล้วแม่สีนวลสาวบูมยังต้องมาเผชิญหน้ากับโจทย์เก่ามเหศักดิ์พี่ตั๊กณภัสกรอีก แต่ครั้งนี้มีนายหล่อระพีริววชิรวิชญ์มาเป็นฮีโร่ช่วย save แต่ดันโดนลูกหลงเจ็บหนัก หนุ่มริวโดนอาคมพี่ตั๊กรัวๆ ต้องมาเอาใจช่วยว่าทั้งคู่จะรอดไหมในเลือดเจ้าพระยาค่ะ ภาค